อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่มันอีกเทคนิคการซื้อพระฉันน้องมันมันไม่รู้หรอกผมเปิดไลฟ์อยู่นะครับเพื่อนๆมาอืม ไม่ได้เลย มาสวัสดีครับฉะนั้นวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูพระกันดีกว่า ไปดูพระกันก่อนเนาะคือเพื่อนๆอ่ะนะครับดูพระ กันมาจนผมเชื่อว่าแท้เก๊แยกได้แล้วล่ะนะตะกั่วเก่าใหม่เหรียญเก่าใหม่ผมว่า แฟนเพจผมแยกได้หมดแล้วฉะนั้น ช่วงเวลานี้ ขยับขึ้นไปแบบเป็นเซียนกันดีกว่าดีไหมคำว่า ขยับมาเป็นเซียนพระ ก็คือขยับมากล้าเล่นพระยอดนิยมมากขึ้น พร้อมหรือยัง ผมหยิบพระเครื่องขึ้นมา อย่างนี้
สลับ
พระปิดตาที่ไหน อ่าอย่างนี้พระปิดตาที่ไหน โอขอกล่องเครื่องรางหน่อย อ่ะอันเนี้ยเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วละ ปิดตาที่ เราก็ไม่รู้ละว่าองค์หนึ่งสี่สิบห้าสิบล้านไปได้เพราะอะไร อ่า แต่สิ่งที่ ผมกล้าเช่าคือ ผมรู้ว่าอานุภาพ ของพระปิดตาที่หลวงพ่อแก้วท่านเอามวลสาร มาสร้าง กรรมวิธีการสร้างการเสก จะทำให้ชีวิตของคนที่ได้บูชาเจริญรุ่งเรืองนะฮะ ผมก็ ซื้อปิดตาองค์นี้มีตำนานใช่ไหมครับคุณหนูธนกิจ นะ ถามว่าอ้าว แล้วปิดตาแบบนี้ ซื้อเท่าไหร่ล่ะ ครับพี่ประเทศผมถามจริงปิดตาพ่อแก้วเนี่ย ถ้าคุณต่อเขาสักสามแสนเจ้าของจะขายไหม ถ้าคุณซื้อสามหมื่นเนี่ยเจ้าของไม่ขายแน่ สักสามแสนจะขายไหม เขาไม่ขายหรอกนะถ้าคุณอยากได้ปิดตาพ่อแก้วไปสั่งเซียนหา คุณก็ต้องโดนหลักล้าน นะครับถามว่าโอเคอ้าว ผมซื้อ และ แท้ไม่แท้ ดูยังไง อ่ะอธิบายกันหน่อยเพื่อนๆแท้ไม่แท้ดูยังไง เออแท้ไม่แท้โอหาพระปิดตาให้ดูหน่อย
มีในถุงอ่ะ
อ่ะหยิบให้ดูหน่อยหลายหลายยุคก็หยิบมานะ พระบางอย่างเราไม่ได้มีไว้ขายครับอ่ะโอเคดูรัก ขอปิดตาพ่อเอียหน่อย หรือขอปิดตายุคหลังๆหน่อย อ่ะอย่างนี้ปิดตาปู่ศรี อันไหนเก่ากว่า เห็นไหมอันนี้ปิดตายุคปีหนึ่งกว่า ผงคุกลักเพิ่งจะได้แค่นี้เอง แล้วผงคุกลักแบบเนี้ยเก่ากว่าไหม พิมพ์เป็นพ่อแก้วแหละ แต่จะบอกขาเท่ากันแขนเท่ากันอันนั้นผมไม่ ผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญ ผมให้ความสำคัญว่าเอกลักษณ์ของการแกะพิมพ์เนี่ยเป็นช่าง ที่แกะพระปิดตายพ่อแก้ว รัก เนี่ย เราเข้าใจว่าเนี่ย เป็นร้อยปีแน่ เห็นไหมครับ รัก นี่ เราเข้าใจว่ารักแบบเนี้ย เป็นร้อยปีแน่ รักเดียวกันไหมครับ จะมีปัญหาอะไรอะครับพ่อแดงสามพัน พ่อแดงสามพันก็คือพ่อแดงสามพัน ชัดเจนครับ โอ้ผม เหรียญเนี่ยมีในหนังสือพระหลวงพ่อกลับวัดนะ ก็เหมือนพ่อลุงหกเก้าแหละครับไม่ต้องไปเถียงเลย เหรียญนั้นพ่อแดงสามพันล้านเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่เหรียญมันแพงไง เป็นพระเกจิที่ดังไง เพราะถ้าพ่อแดงสามพันมีเหรียญทันตัว จะเป็นเหรียญที่สุดยอด สุดๆแบบพลิกหน้าประวัติศาสตร์ เหรียญที่เล่นกันอยู่ นะครับที่เป็นรุ่นไม่ทันตัว นะก็อาจจะคิดว่าเกิดการสั่นสะเทือนแต่ไม่หรอกครับผมบอกแล้วไงเวลามีอะไรอ่ะคุณหลับตา แล้วอย่านึกถึงผลประโยชน์เรื่องการซื้อขายไอ้นั่นจะขึ้นไอ้นั่นจะลงให้นึกถึงหลับตาแล้วเห็นแล้วแล้วนึกว่าหลวงพ่อนั่งอยู่ตรงหน้าแล้วลงไปกราบเท้าท่าน แล้วคุณก็กลับมาดูเหรียญเหรียญนั้นด้วยใจเป็นธรรม ว่า เหรียญที่หลวงพ่อสร้าง เราควรจะอนุรักษ์ไหม เหรียญนั้นเป็นพ่อแดงสามพันล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องคือเถียงให้ไม่ใช่อ่ะ คุณหาคำตอบไม่ได้หรอก แต่ถ้าถามว่าใช่ยังไงอ่ะ ฉายาใช่รูปต้นแบบในการแกะเหรียญใช่ เนื้อเหรียญตรงยุคจบ แต่จะเถียงว่าไม่ใช่เนี่ยให้เถียงไปอีกห้าปีสิบปีก็คาราคาซัง หนังสือจะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีครับ นะฮะฉะนั้นเหรียญพ่อแดงวัดสามพันน่ะ นั่นคือพ่อแดงล้านเปอร์เซ็นต์เอางี้เลย นะครับผมบอกแบบเนี้ย เพราะว่าผมก็บอกว่าเป็นพ่อแดงมา ก่อนหน้าที่จะได้เหรียญกันมานานโขอยู่ คุณจะไปหนียังไงมีภาพต้นแบบ มีชื่อติดบนเหรียญก็เหมือนพ่อลุงท่ากระบือนั่นแหละครับหกเก้าอ่ะคุณจะไปเถียงยังไงอ่ะ แต่คนที่บอกว่าไม่ใช่คุณก็จะไปเปลี่ยนแปลงเขาเพราะเขาก็คนไม่เชื่อ คนเชียร์แมนยูยังไงก็ไม่มาเชียร์ลิเวอร์พูลหรอกครับคนที่เขาตั้งตรงว่าไม่ใช่คุณต้องปล่อยเขาไป คุณก็เอาข้อมูลความจริงพูดขึ้นมา ให้สำหรับคนที่เขาเชื่อก็แค่นั้น นะครับเนี่ยฉะนั้นนี่จบแล้ว ครับพี่จอร์จจริงผมต้องไปอะไรอ่ะนี่คือ พระปิดตาพ่อแก้ว ที่ความเก่าใช่รักใช่ จ่ายเงินห้าแสนกล้าจ่ายไหม เอาเงี้ยคุณบอกกับผมยังไม่มีตังค์ตอนนี้เอาว่าถ้าคุณมีตังค์ สักห้าล้านอยากจะซื้อพระ แล้วมีคนเอาปิดตาพ่อแก้วนี้มาขายสักห้าแสนคุณจะซื้อไหม นะครับผมถามแฟนเพจผมว่ากล้าซื้อไหมองค์นี้ห้าแสน ถ้าเรามีตังค์ แต่ที่แน่ๆ ตั้งแต่ผมได้พระองค์นี้มาครอบครองชีวิตผมดีขึ้นครับ นี่ไง ความเก่าชัดเจน จบแจ่มว้าว พระยิ่งเก่า ผมบอกเลย ยิ่งเล่นง่าย เพราะของเก๊มันทำความเก่าไม่ได้ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นด้วยความเก่าของรักเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ไปทำเก๊ไม่ได้เห็นไหมฮะ ถ้าดูไม่ขาดเราก็จะยังไขว่คว้าโอกาส ไม่ได้ แต่ถ้าเราดูได้เราก็จะเล่นพระได้ อ่ะอันนี้คือหนึ่งหนึ่งอย่างที่ผมหยิบเปรียบเทียบให้ดู อ่ะหนึ่งองค์ เนี่ยอย่างเงี้ย เก๊ รักไม่ถึง นะครับส่วนเนี่ยอย่างเรื่องราหู ไม่ได้แบ่งครับ นะฮะอย่างเรื่องพระราหูเนี่ย เวลาคุณจะซื้อราหูคุณดูตรงไหน มาเข้าเรื่องนี้เลยนะ พระที่เราจะแขวนคอเนี่ย หรือพระที่จะเล่นหาเป็นอมตะเนี่ย หรือว่าพระดีเนี่ย คือพระที่เอ่ยชื่อแล้วเราคุ้นหูนะ นะครับ เวลาคุณจะเล่นพระพี่ ไปถามเซียนพระว่าหลวงพ่ออะไรดี คุณคิดว่าเซียนพระมีความรู้กี่หลวงพ่อ
ผมมีหลวงพ่อไหนผมบอกหลวงพ่อนั้นดี ผมจะขายอะ
นะคุณคิดว่าเซียนพระเนี่ย เข้าวงการพระมากี่ปีจะรู้จักพระกี่อย่าง แต่พระที่ดีคืออะไร พระที่คุณได้ยิน คุณหู ดังเอง ดังโดยที่ไม่ใช่พระท่าน แพงนะดังคือคน เหนือกลางอีสานใต้ทั่วสารทิศ มาที่วัด มากราบ มาขอพร มาทำบุญเอาตังใส่ตู้แล้วได้วัตถุมงคลไป งงอ่ะโอ๊ตพระอะไรที่ดังเอง ดังแบบไม่ใช่ดังเพราะแพง พระที่แพงทุกวันนี้สมัยก่อนยังไม่ดังเลย เพราะเซียนพอเจอพระจำนวนหนึ่งในมือจับกลุ่มกัน เราจะหาตังจากพระที่เราไปได้มาเป็นร้อยองค์ยังไงปั่นพระกันเถอะ หรือไม่ก็ปั่นพระมันยากทำพระใหม่ดีกว่ากำไรเยอะดี นะครับแต่ว่าพระ ที่ดีเนี่ย เช่นพ่อเงินนายหอม คุณพูดชื่อพ่อเงินนายหอมเนี่ย คนที่เล่นพระเซียนพระทุกคนคุณว่ารู้จักไหม เอ่ยชื่อพ่อแพรพิกุลทองเนี่ย คุณคิดว่าเซียนพระทุกคนในประเทศนี้รู้จักไหม เอ่ยชื่อหลวงปู่แหวนเนี่ย คุณคิดว่าเซียนทั้งประเทศรู้จักไหมเอ่ยชื่อพ่อขอม เอ่ยชื่อพ่อเต๋ เอ่ยชื่อปู่ทวด เนี่ยคือพระดี นี่ไงครับ พระเก่งพระดี พระไม่ได้เมคกระแส สังเกตไหมทุกวันเนี้ย ทำไมพระที่เคยแพง กับขายยาก ใครรู้สึกไหม เดี๋ยวเราเอาความจริงมาพูดกันพระที่เคยดังเคยแพง ขายยากไหมตอนนี้ มีแต่คำพูด เขาเล่นกันเท่านั้นเท่านี้ ไอ้คำพูดแบบนั้นน่ะ มีไว้ขายพระ ให้แพงไง แต่ซื้อเข้าไหมล่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขียนไหมเก๊ เนี่ยพอคุณมาดูรักเนี้ยต่างกันไหม อ่าเพราะคุณ เห็นไหมครับอ้าว พระวัดปราสาทอะนะครับตอนที่พระวัดปราสาทคนไปหาซื้อกันอะ พระที่องค์เป็นหมื่นทุกวันเนี้ยยังแจกฟรีเขียนเป็นพระแถมอยู่เลย ผมผมบอกแค่นี้ก่อนฉะนั้นคุณสังเกตไหมว่าพระทุกวันเนี้ยทำไมพระ ที่ แพงโดยไม่มีเหตุผลนะที่เคยดังเคยแพงทำไมจึงขายยาก เพราะคุณเก็บไม่ชนะไง บอกกำลังจะมาเก็บแล้วจะขึ้นมันเป็นคำล่อลวงให้คุณจ่ายตังค์ซื้อเขา แต่ของไม่ได้มีน้อยอ่ะพอคนทุกคนมีไปคนละองค์คนละองค์คนละองค์แล้วเขาจะซื้อองค์ที่สองไหม พอเขาไม่ซื้อเซียนพระขายไม่ได้ เซียนพระก็ดำไม่ถูกลงอีกถูกป่ะ เซียนพระใช้คำว่าจะขึ้นจะมากำลังเล่นหากระแสดีเพื่อขายของเขา ใช่ไหม เอออย่างสมมุติอะเพื่อขายของเขาสมมุตินี่เป็นพระองค์นั้น แต่พอเวลาเซียนพระ ของยังไม่หมดมือแต่ลูกค้ามีคนละองค์แล้วอะ แล้วเขายังไม่ซื้อองค์ที่สองอะ เซียนพระขายไม่ได้เซียนพระ ได้กำไรที่ขายแพงๆไปแล้วเขาจะขายถูกลงไหม ถูกลง แล้วเมื่อถูกลงแล้วอะ และไอ้ที่ซื้อกันไปบอกว่าจะขึ้นอะ มันจะขึ้นไหมเมื่อเซียนพระเป็นคนขายถูกลงเอง แต่ถ้าเป็นพระเก่า พระเก่าถูกแขวนจนสึกไง นะอย่างเหรียญเก่าเนี่ย ถูกแขวนจนสึก แทบหมด ไม่ค่อยเหลือสวย พอมีสวยอะ เหลือน้อยอะ คนอยากซื้อไหม คนอยากซื้อแต่ไม่มีคนขาย แต่อย่างพระกระแสเนี่ยอยากซื้อได้เลย แต่แบบเนี้ยอยากซื้อแต่ไม่มีให้ซื้อ พระแบบนี้เวลาออกมา ก็จะขายง่าย นะครับ ฉะนั้นผมจึงบอกเลยครับว่าปูไข่หูในตัวหรือห่วงเชื่อม ทำไมหนังสือบอกห่วงเชื่อมแต่เซียนตีห่วงเชื่อมเก๊ตอบผมทีครับตอบเลยตรงๆผมไม่ได้เล่น ง่ายกว่าไหมครับพี่ต้องไปถามคนที่เขาเล่นหา ปูไข่ทำไมพี่โอ๊ตไม่เล่นผมเล่นที่เข้าใจง่าย คือกีบบัว อรหัง ที่มีน้ำเคลือบ อย่าดราม่านะ ตังของผมผมจะเล่นอะไรไม่เล่นอะไรอันนั้นสิทธิ์ของผม แต่อะไรที่ยังเถียงกันอยู่ยังเถียงกันไม่จบเนี่ย ผมมีสิทธิ์จะไม่เล่นไหม อันนั้นสิทธิของผมก่อนอย่างหนึ่งแล้วถามว่าเนี่ยปู่เข็มเนี่ยอาจารย์ปู่ไข่ เนี่ยเหรียญในมือผมเนี่ยคืออาจารย์หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ฉะนั้น ผมก็เลย ซื้อพระที่ผมรู้ว่าชัดเจน อย่างกีบบัวระหังอะ สร้างก่อนปีสองสี่หกแปด เอามาแจก กฐินหลวงปีสองสี่หกแปดอันนั้นประวัติชัดเจน ไม่แพงด้วย แต่ทันหลวงพ่อแน่ประวัติชัดเจน ส่วนอะไรที่เถียงกันอยู่ นะครับ แล้วทำไม คนที่เขาเล่นหาข้อสรุป กันไม่ได้อะนะบอกว่าพี่ต้องไปถามคนที่เล่น นะวันนี้ผมไม่มีคอมเมนต์ว่าผมไม่ได้เล่น แค่นั้นเองนะครับอ้าว แต่ถ้ามีแบบนี้เอามาขายผมนี่อาจารย์ปู่ไข่ นะครับ โอเคนะเนี่ย ผมก็หยิบให้ดูว่า อ้าวแล้วคำว่าหายากอ่ะ พิสูจน์ตรงไหน ง่ายๆคุณอยากได้แล้วคุณได้เลยหรือเปล่า คำว่าหาง่ายหายากก็คือคุณอยากได้ แต่มีของให้คุณซื้อหรือเปล่า มันก็เหมือนเพชรแหละครับอัญมณีสีแปลกๆ ทำไมแพง เพราะหายาก มีคนอยากได้แต่ไม่มีของเพียงพอต่อความต้องการ ก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ฉะนั้น เหรียญนี้ดูยังไง ความเก่า ก็นั่นแหละครับคนต่างชาติอ่ะเขาใช้พระดีไง ต่างชาติเขาเลือกเช่าแต่พระดีนะพระที่มีประสบการณ์ ต้องบอกเขาว่าเรื่องยันเนี่ย เป็นตำราพระเวทที่มีมาเป็นพันปี นะอยู่ที่ว่าพระเกจิ จะเรียนสำเร็จวิชานั้นได้หรือเปล่า ทำไมยันเหมือนกัน ก็เพราะฟัก เป็นน้องปู่เข็มเป็นศิษย์ปู่เข็มด้วย เป็นน้องบุญธรรม นะครับอ้าวโอเค ฉะนั้นผมจึงบอกว่าพระเนี่ยถ้าคุณเริ่มดูจากพระ ถูกๆเป็นแล้ว เราก็มีความรู้ที่จะขยับไปเช่าพระแพงได้ ผมคนราชบุรีผมก็ต้องเล่นพระราชบุรี นะครับ ดีกว่าไหมคนจังหวัดนั้นเขาก็ต้องบอกพระจังหวัดเขาดีถูกต้องแล้วครับ อย่างเรื่องราหูเนี่ย เดี๋ยวว่างๆค่อยมาคุยกัน เห็นไหมฮะ ราหูแท้ๆได้หยิบขึ้นมาเนี่ย สีความเก่าความแห้งของเขามันก็อันเดียวกันอยู่แล้ว ได้ครับปูเทียนป่าไก่มีรูปห้อยคอที่ทันท่านไหม ถ้าถามผมน่าจะมีนะ นะครับน่าจะมีแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ นะครับ อ่ะนะครับราหูดูหน้าครับเสือดูตีนอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ทำเหมือนครับ อันนี้ตะกรุดพระคูณ ตะกรุดทองคำพระคูณ อ้าว ใครอยากได้ตะกรุดทองคำพระคูณ เอาดอกละสองพัน ก็เมื่อกี้ซื้อไปมาดอกละพันห้าเอาดอกละสองพันเอา อ่ะตะกรุดทองคำหลวงพ่อคูณดอกละสองพันบาททองคำแท้นะ จาน ถ้าใครอยากได้ก็เอาไป อ่ะนี่ นะตะกรุดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เนื้อทองคำ นะครับ เดี๋ยวหนึ่งดอกอ่ะใครเอาเอาไปนะ